ครับสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางนะครับในสภาวะ ฉุกเฉินนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับที่รัฐบาล ประกาศ ใช้ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางนะครับเข้าไปในพื้นที่สีแดงนะครับหรือเดินทาง ไปทำกิจธุระหรือว่าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับมีความจำเป็นที่จะต้อง นะครับกรอกข้อมูลนะครับเพื่อ รับ คิว อาร์ Code นะครับในการเดินทาง เข้าพื้นที่นะครับในเวลาดังกล่าวนะครับ ก็ สามารถกดเข้าไปได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับผม นะฮะ หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับ ลิงก์ก็จะ แสดงนะครับเป็นหน้าจอนะครับ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดนะครับ สิบเก้า หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแล้วก็จะมีตรงพื้นที่สีแดงนะครับให้กรอกข้อมูลการเดินทางครับ ก็กดเข้าไปเลย นะครับตรงนี้นะครับก็จะมี รายละเอียดนะครับให้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ กรอกไปให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับไม่ต้องใส่ขีดเบอร์โทรติดต่อนะครับ ต้องการเดินทางจากจังหวัด อะไรก็เลือกไปนะครับ เลือกจังหวัดได้นะครับจากกรุงเทพจากสมุทรปราการนนทบุรีอะไรก็แล้วแต่เราเลือกเข้าไปนะครับ เลือกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ ไปเลือกปลายทางนะครับเราจะไปที่ไหนนะครับปลายทางมีที่ไหนก็ กดเหมือนกันนะครับก็เลือกเข้าไปว่าจะไปที่ไหนนะครับปลายทางสามารถเลือกได้สามที่นะครับ เลือกได้สามที่นะครับหลังจากที่ เราเลือกปลายทางเสร็จนะครับ สุดท้ายเราก็มาเลือกเวลานะครับเวลาที่เราจะออกเดินทางเช่น เราจะเดินทางในช่วงหกโมงเช้านะครับแล้วก็จะกลับ ในเวลา ที่เวลาที่คาดว่าจะกลับนะครับแล้วก็ เลือกไปว่ากี่โมงนะครับ สมมุติจะ เราจะกลับถึงบ้านเราจะเดินทางกลับประมาณสามทุ่ม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วก็ระบุวัตถุประสงค์ในการเดินทางนะครับ เรากดยืนยันเสร็จ นะครับก็จะเป็น รายละเอียด เป็น คิว อาร์ Code นะครับจะมีชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชนเป็นรายละเอียดข้อมูลของเรานะครับ เดินทาง ไปที่ไหนเดินทางจากไหนไปไหนนะครับนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code ซึ่งเราสามารถนำ คิว อาร์ Code นี้นะครับ แสดงกับเจ้าหน้าที่ ตามด่านต่างๆได้นะครับผม ก็สำหรับใครที่มีความจำเป็นนะครับ จะต้องเดินทางนะครับ ก็ทำให้ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะไม่เสียเวลานะครับ ไม่เสียเวลากับ จุดตรวจค้นต่างๆนะครับผม ก็ในสถานการณ์โควิดนี้นะครับ อย่าง ระมัดระวังนะครับ ทั้งในเรื่องของความปลอดภัย ในการเดินทาง แล้วก็ การความลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และการแพร่กระจายของเชื้อ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ